ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ผมประวิชญ์ บุญล้ำนะครับ จากห้างหุ้นส่วนจำกัดชัยรุ่งเรืองยนต์ 333 ผู้จำหน่ายแทรกเตอร์จอห์นเดียร์นะครับ วันนี้จะมา นำเสนอแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ 5040D นะครับ 5040D คันนี้นะครับ เราขายกันที่ราคา 650,000 บาทนะครับ ชุดใบมีดด้านหน้ามูลค่า 50,000 บาท รวมกันแล้วเป็นเงิน 700,000 บาทนะครับ 700,000 บาท ถ้าลูกค้าซื้อวันนี้นะครับถึง 31 ตุลาคม รับทันทีผานพวนนะครับฟรีเราแถมผานพวนฟรีนะครับ1ชิ้นนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจนะครับต้องการ ผ่อนชำระนะครับ ต้องการซื้อเป็นเงินดาวน์นะครับต้องการผ่อนสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ เบอร์โทรศัพท์ 092-7829680 ครับผมประวิชญ์ บุญล้ำยินดีให้บริการครับสวัสดีครับ